Uh-huh. Listen, boy. My first love story. My angel and my girls, my sunshine.
너무너무 멋져 눈이 눈이 부셔 숨을 못 쉬겠어 떨리는 걸. 어, 너무 부끄러워 쳐다볼 수 없어 사랑에 빠졌어 수줍은 걸. 어떡하죠 떨리는 나는요 두근두근거려 밤엔 잠도 못 이루죠. 나는 나는 바본가 봐요. 그대 그대밖에 모르는 바보. 그래요 그대 보는 난 너무 반짝반짝 눈이 부셔. No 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 너무 깜짝깜짝 놀란 나는 oh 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 너무 짜릿짜릿 몸이 떨려 지지지지지 젖은 눈빛 oh yeah 좋은 향기 oh yeah yeah yeah. 어, 너무너무 예뻐 맘이 너무 예뻐 첫눈에 반했어 꽃집은 걸. 너무나 뜨거워 만질 수가 없어 사랑에 다 버려 후끈한 걸. 어쩌면 좋아요 수줍은 나는요 몰라 몰라 하면 매일 그대만 그리죠. 친한 친구들은 말하죠 정말 너는 정말 못 말려 바보. 하지만 그댈 보는 난 너무 반짝반짝 눈이 부셔. No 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 너무 깜짝깜짝 놀란 나는 oh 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 너무 짜릿짜릿 몸이 떨려 지지지지지 젖은 눈빛 oh yeah 좋은 향기 oh yeah yeah yeah. 말도 못하는 걸 너무 부끄러워하는 난 용기가 없는 걸까 어떻게 해야 좋은 걸까 두근두근 맘 졸이며 바라보고 있는 난 눈이 부셔 너무 깜짝깜짝 놀란 나는
สวัสดีค่ะ เราจะจากแล้วแล้วฝากให้เพนกับเดียดูด้วยเด้อก็ขอให้คนสองคนนั้นที่ไม่ได้มาในวันนี้ก็
อ่า ทุกคนดำพึ่งด้วย
ทุกคนด้วยที่ที่ไม่ได้มาถ่ายรูปด้วยกัน ไม่ได้มาเก็บความรู้สึกดีๆด้วยกันก็ขอให้มีความสุข เรียนก็ ให้ผลการเรียนดีขึ้น ดีๆเรียนเก่งๆมีแฟนก็เยอะๆมากอย่าเกินหน้าเกินตา แล้วก็จะไม่ลืมเพื่อนทุกๆคน แล้วก็จะบอกว่ารักทุกคนด้วยในสมาชิกแก๊ง ASince Club ขอบคุณค่ะ
โอเค
นี่โบเองนะ
You're my destiny. 내 곁에 좀 더 가까이 와줘. 너의 두 손을 잡고 한참 동안 네 곁에 잠이 들고파. You're my everything. 언제나 내 안에 있어 My love. 내 맘엔 오직 너뿐이라는 것만 알아줘. 내 품에 가만히 있어줘. 시간이 그냥 멈췄으면 해. 해맑은 너의 미소가 내 맘에 깊숙이 들어와 나의 가슴에 묻고 있었던 널 향한 사랑 향긋한 너를 느끼며 있고 싶어. 항상 네가 내게 있어 가까이.
นี่ก็กำลังจะเดินออกนอกโรงเรียน แล้วก็ว่าจะเข้าเมืองไปซื้อของไปเตรียมไปกรุงเทพพรุ่งนี้ด้วย
แล้วรู้สึกยังไงครับที่จะไม่ได้กลับมาอยู่ที่นี่แล้วจะต้องจากไป
ก็ ก็กลัว
อ่า
คิดถึงเพื่อนทุกคน
เสียใจไหม
จะเสียใจมากอะที่ไม่ได้เรียนต่อที่นี่กับเพื่อนอีก แต่ก็จะคิดถึงเพื่อนทุกคนแล้วก็จะติดต่อกลับมา แล้วถ้าปิดเทอมแล้วก็จะกลับมาเล่นด้วยคงจะไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ไปไหนหรอก
ก็โอเคก็ ขอให้โชคดีกับขอให้ทุกๆคน มาดูบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็มารับไปรอรอ ตอนนี้ พวกเรากำลังเดินทางไปไปไหนนะ
ขอประชุมไปเก็บ
เออไปหอประชุมไปเก็บ
ไปเก็บของช่วยอาจารย์
ของแจอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าเหนื่อยมากแล้ว
อ่า
และอย่างเราก็จะไม่ได้อยู่โรงเรียนนี้แล้วเราก็จะมาบำเพ็ญประโยชน์กันถึงแม้ว่า เวลาจะไม่ค่อยมี เพราะว่าต้องรีบ เข้าเมือง
ไม่โต เขายังเปลี่ยนซื้อ
ก็ ดูนะคะเพื่อนๆ จะเสียดายมากเลยที่เพนกับ เดียแล้วก็พึ่งไม่ได้มาถ่ายรูปด้วยกัน
คนนับกับไอ้พึ่งแล้วก็เพนนีด้วยไม่ได้มา
เพนนีด้วย ก็เพนนีด้วยลืมไป
ฝากถึงเพนนีด้วย
ฝากถึงเพนนีด้วยนะว่าตั้งใจเรียนด้วยอยากเจแฟนน่ะอยากได้ก็อย่าเพิ่งหา เดี๋ยวจะเรียนไม่จบ
โคตรหล่อน่ะน่ะฮะ
แล้วถึงวันเกิดเรานะส่งของขวัญให้เราด้วยนะ
โอ้ย
ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนเวลาถึงวันเกิดเราก็ ส่งของขวัญวันเกิดไปให้เราด้วยนะ
อ่า
แล้วเราก็จะพยายามหาเวลากลับมาเล่นที่นี่ หรือไม่ถ้ามีโอกาสได้มาช่วงปีใหม่ก็จะมาเล่นด้วยเออ ไม่อยากจากไปเลย คิดแล้วใจหาย เฮ้ยเราถ้าจะบอกว่า เนี่ยรู้สึกว่าจะอายคนมากเลยนะเนี่ยเหนื่อยอ่ะอุ้มดูดิเจ็บแขน
ไปเถอะเดินไป
เดินทางพรุ่งนี้ โอ้ บ่อยากไปเด้ เกินฮอนมู่ ดูสามคนนู่นค่ะ
เนี่ย
จะกลับเลยเหรออุ้ม
อ่า
อุ้มอย่าลืมให้ ให้เบียร์ เพนเพนนี่แล้วก็พึ่งดูนะ
อ่า
เฮ้ยเสียดายเนาะไม่ครบแก๊งอ่ะ
เดี๋ยวเราฝาก
แล้วทำไม
ฝาก วี ที อาร์ ไปให้เขาก็ได้
แล้วทำไมเพนมันถึงต้องมาเป็นวันนี้ได้เลย
ไม่รู้มันเป็นทุกวันเลย ติดตามแล้วเราจะอ้อมทำไมเดินตรงมาทางนั้นก็เลยก็เสร็จแล้ว
โอ้เหงื่อแตก เหงื่อก่อน
เดี๋ยวไป
คนฮอตเพน บอกเพนเลยเด้อว่า วันเกิดเฮาหายจะลืมส่งของขวัญวันเกิดไปให้เฮานะ ต้องให้ครูไปทุกคนทุกคนเลย แน่ได้ยัง
ค่ะเอา
짜릿 몸이 떨려와. 젖은 눈빛 oh yeah 좋은 향기 oh yeah.
ฮัลโหล แสงมันลาย อุ้มแล้วเราก็เป็น ศิษย์เก่าไม่ใช่ไหมใช่ปะ ไม่ใช่ศิษย์เก่ามั้ง